เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่มาแรงสุดๆแห่งยุคตอนนี้เลยนะครับสำหรับลำซิ่งสาวสุดแซ่บ แพรวพราวแสงทองนะครับแล้วก็ลูกทุ่งหนุ่มหน้าหล่อซันวงศธรนะครับซึ่งล่าสุดนะครับทั้งคู่ได้ข่าว FC ซึ่งป่วยเป็นมะเร็งนะครับแล้วก็ได้โพสต์ บอกว่า ถึงจะป่วยเป็นมะเร็งแต่ก็มีความสุขที่ทั้งสองแสดงร้องลำให้ได้ดูนะครับซึ่งล่าสุดซันและแพรวพราวก็ได้ไปหา FC คนนี้ถึงที่บ้านโดยโพสต์ว่าพี่คนนี้เป็นมะเร็งเป็น FC แฟนคลับแพรวพราวและซันหนูและน้องเห็นพี่เขาโพสต์ถึงเราว่าขอบคุณน้องทั้งสองที่ทำให้พี่มีความสุขทำให้พี่มีกำลังใจต่อสู้กับโรคร้ายแพรวพราวและน้องซันเป็นกำลังใจให้พี่ถึงที่บ้านเลยนะ เราขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้พี่ขอให้พี่ยิ้มเยอะๆวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ให้รู้ว่าเราสู้นะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก เพจข่าวลูกทุ่งด้วยนะครับซันและแพรวพราวนะครับเป็นลูกทุ่ง เรียกเลยว่าต่างโซนกันเลยนะครับซันวงศธรมาจากเวทีไมค์ทองคำนะครับเป็นศิลปินจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดแล้วก็ลำซิ่งสาวแพรวพราวแสงทองนะครับ กำเนิดมาจากลำซิ่งนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของวงลำซิ่งสุดยิ่งใหญ่ของอีสานอีกหนึ่งวงนะครับ เรียกได้ว่าโคจรมาพบกันแล้วก็จิ้นกันแบบสุดๆเลยแฟนๆเป็นกำลังใจให้ สุดๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะช่วงท้ายคลิปผมมีโมเมนต์สุดน่ารักระหว่างแพรวพราวแสงทองแล้วก็ซันวงศธรนะครับอาจจะมีหลายๆคลิปรวมกันก่อนที่จะไปชมคลิปกันนะครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องด้วยนะครับช่องนี้เป็นช่องใหม่นะครับ จะมีข่าวคราวในวงการลูกทุ่งแล้วก็หมอลำมาฝากกันเป็นประจำไม่ขาดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปพร้อมๆกันนะครับ
แค่แปดสิบ สามสิบตรงนี้ก็สู้ สามสิบหกกำลังพอดี ข้างหน้า เอาโทษไรแต่ชื่อ เหลืออายุมากแล้ว สี่สิบก็แจ๋ว แจ๋วไปจนหน้า ขอเสียงหนะจ้า เออ
แต่ว่าเฮามานี่ในบทบาทของภาคอีสาน
เมื่อนี้มาบทบาทในภาคอีสาน
เออ
แมนค่ะ
ที่นี่คือ
ที่นี่คือเมือง
เมืองร้างมรณะ
แมน
เมืองร้างมรณะ
เออ
สมบูรณ์น้ำตามทองเรือง
เออ
อีฉันชื่ออรัญญา
หนูชื่ออรัญญี
แล้วนี่ชื่ออะไรคะ
หนูชื่ออรัญญะนามสกุลประเทศค่ะ
ฮะ พูดต่อกันค่ะ
รวมกันเป็นอรัญญประเทศไงคะ
อรัญญประเทศ
เออ
ไปดูดู
เออ
ไปคาสิโน
<laughs>
จะมาอรัญญาประเทศอะไรก่อนยะ
ไม่ยังล่ะ
ดูจากชุดมึงแล้วคุณ คุณนึกว่าอเวซี
ชุดพ่อพามแล้วนี่ ค่ะเด
วันวันนี้เรามาเวทีลิเกใช่ไหมคะ
ถูกต้องสิคะ
เพราะฉะนั้นเดินทางมาไกลประมาณห้าร้อยกิโล
ถูกต้อง
ค่ะ
วันนี้เราต้องร้องลิเกนะคะเดเด้
ฮะ
ร้องลิเกสิคะได้ไหม
ลองลิเกบอก
ได้ไหมคะ
ลองดูนะแม่
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ไม่เคยลองนะ
เอาเอาเอาอันนี้ไหมคะเอาละลาดไหมคะ
เอาเอาเป็นลิเกเอาเป็นลิเกแบบผสมผสาน
เอาเหรอ
ค่ะ
ค่ะเป็นลิเกแบบ
ไม่ต้องเอาดนตรีเนาะ
ไม่ต้องต้องต้องดนตรีก่อนร้องเราต้องออกสังวาสด้วย
ใช่ไหมแม่เขาเรียก
พูดอย่ามาสังวาสเถอะ
มือบ้านมือบ้าน
เขาว่าได้เอื้อนช่างว่า
ก็
เขาเรียกอะไรนะพ่อออกศีล
ก็ออกศีลโอ๊ยตายแล้ว แม่อย่าหัวขวนโอ้แม่อย่า
มันไม่ได้ยิน
เขาออก
หัวเราะ
เขาบอกว่าออกราชนิเกิง
เอาเหรอ
ใช่
ว่าไป
อ่ะเราลองดู
แม่แม่อยากฟังหมอลำร้องลิเกไหมคะ
ปรบมือหน่อยค่ะคุณแม่ค่ะ
ตบมือหน่อยค่ะ
เออคือคือตลาดเนาะ
ถ้าร้องดีขอเสียงขากถุยด้วยนะคะ
อะไรค่ะถุย อันนี้คือลองแล้วใช่ไหม
ร้องเยี่ยอะไรเอียบ
แล้วทำอะไรอ่ะ
มาดคอ
ไอก็มาบอกว่าไอเนาะ
อยากเป็นนางเอกลิเก
คืออะไรเนาะคือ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 
คงจะเก และเข้าท่า พอยก กระเป๋าหน้าหน้า
เออ
ให้ความเมตตาสงสาร
อืม
ติดตามคอยเป็นแรงใจ
ให้เขาขี่
คอยมอบมาลัยแบ่งพัน
ว้ายขนาดนั้นเลย
แสดงแค่ สองสามงาน
เออ
ติปเยอะกว่าฉัน ลำหมอลำทางป
โอ้
ี
เสียงปรบมือค่ะแม่แม่ค่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย ลิเกไม่ใช่ลำซิ่ง
อ๋อ
ฮอตซี่สักก่อนไหมคะ
อะไรนะแม่
สักก่อนไหมเอาเอานิดนึงนิดนึงนิดนึง
อะไรเหรอ
ฉันว่าสวงไหมคะซี่
เป็นยังไง
เธอเขินมาไม่สวง
ลองดูเหรอ
ลิเกไม่เป็น
ชี้ไหนมา
เอาหมอลำไปเลย
เพราะไม่ทุกพี่
หืมมาเคาะหน่อยเถอะ
แม่จ๋าปกติหนูร้องแต่หมอลำ
เออ
หนูไม่เคยร้องลิเกเลย
อ่า
เปิดประสบการณ์
หนุ่มน้อยอุดรธานี
อืม
นามว่า ฮอตซีแสงทอง
อุ้ยไม่ธรรมดา
มันไปซ้อมมาตอนไหน
ได้เท่านี้ล่ะ
คือสั่นแท้คือจังสีดอก
ฮะ
เอ้ยฮอดเอ้ยเด้
ว่าจังไหนล่ะน้องอุ้ยมือนี้เป็นน้อง
อีหยัง